ขอกราบสวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทั้งบ้าน ทุกทุกท่านเนาะค่ะ ตอนนี้เบิกทรัพย์หน้าขี้เบิกทรัพย์พารวยอยู่หน้าวัดป่าดงหนองตาลเนาะค่ะเนาะกามื้อนี้จ๋ามาพาพี่น้องมาสัมภาษณ์ พิสุเนาะค่ะเจ้าของรีสอร์ทเนาะค่ะเนาะผู้ใดมา เที่ยววัดหรือว่ามากราบไหว้สักการะบูชาเนาะค่ะเนาะมาทำบุญก็สามารถเข้ามาพักที่นี่ได้เด้อค่ะ รีสอร์ทของพี่สุเนาะค่ะเนาะมีทั้งอาหารและเครื่องดื่มเนาะค่ะแต่ว่าอยู่ติดวัดดงหนองตาลปานนี้ก็สิมีเรื่องลี้ลับหลายอย่างเนาะพี่น้องไปฟังพี่สุนำกันเนาะค่ะ มื้อนี้ก็สิมีเทิงแนวทางดีๆฝากพี่น้องเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ
สวัสดี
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 ค่ะ
เจ๊สุเป็น
ครับสวัสดีเจ๊สุ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ทางการจ้า โอ้ยมื้อนี้พา FC มาหา
เออ
เป็นยังไงพี่สุคือไหนมาอันตั้งรีสอร์ทอยู่หน้าวัดดงหนองตาลค่ะ
โอ๊ย บุญสัมพันธ์ บุญจองมา
บุญจองมา
บุญเพิ่นดึงจองมา
แต่กี้พี่สุอยู่ไสจ้ะ
อยู่บันดาลเจริญพู้น ทางไปอำเภอเพ็ญ
ทางไปอำเภอเพ็ญพุ่นน่ะ
แม่นกะ 20 กิโล
โอ
ขับรถเที่ยวไปเที่ยวมา 20 โล
้20 โล
แม่น
บาดนี้
ก่อน
เป็นบุญได้มาอยู่นี่บ่จ้าที่แรกคือได้มาอยู่นี่
แม่น มาทำบุญกับเพิ่น
วัดป่าดงหนองตาล
อยู่หน้าวัด แม่นค่ะ เพราะว่ามันอยู่ตั้งหน้าวัดเดะ แต่ก่อนน่ะ
ค่ะ
เราก็มาบุญ มาทำบุญนำเพิ่นนี่แหละ มาทำบุญสร้างนั่นสร้างนี่นำเพิ่น
ครับ
ช่วยเพิ่นทำบุญ
ครับ
หน้าวัดเพิ่นยังบ่ดังดอกแต่ก่อนน่ะ เพิ่นยังเป็นป่าอยู่
ยังเป็นป่าอยู่เลยเนาะ
แต่ก่อนน่ะขลังเป็นตาย้าน บ่มีคนอยากมาดอกแถวนี้
ใช่ครับมีแต่ป่า
มันเป็นป่า
อืมเป็น
ไอ้
แม่น
ตาย้านเลยแต่กี้เนาะ
กำแพงนี่ยังไอ้นี่อยู่เลยเนาะอืม
แม่นค่ะ เป็นป่า บัดนี้ก็บุญบวชนำ บวชชี
โอ้พี่
อธิษฐานจิตเอา
โอ
หาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพิ่นนี่
้
หาปู่เพิ่นอยู่นี่ล่ะ
มาบวชชีอยู่นี่
แม่น บวชชีอยู่วัดป่าดงหนองตาลนี่
อืม
อยู่5 เดือน
เป็นจั่งใด
อธิษฐาน
เพิ่นบ่มาเข้าฝันแหน่บ่ค่ะมัน
ฝัน ถึงดึงจองมาล่ะไป
เออ
คันว่าก็ได้
อืม
ทั้งก็นั่นก็ดึงจองให้เรามา แต่ก่อนนี่ โอ๊ย ชวนบ่อยากมาเดะ
จ้ะ
ครับ
สามีก็บ่อยากมา
อืม
อืม บ้านอยู่ในป่าหลาย
ว่าอยู่ในป่าอยู่รกบ่เป็นตาอยู่ มันเป็นตาย้าน
ครับ
มันคือป่าดงดิบนี่
อืม
โอ้โฮ
ร
<laughs>
กรกหลาย
ค่ะ
คือป่าดงดิบ ก็จักสิว่าฝันหรือเพิ่นบุญกรรมนำมาล่ะ
อืม
เพิ่นดึงเต้าเต้าเข้ามาโลดแหม
ค่ะ อืมก็เลยได้มาเฮ็ดรีสอร์ทอยู่หน้าวัด
แม่น
เฮ็ดตั้งแต่บ่ทันอั่นคนมาบ่ทันหลาย
แม่น
โอ้
เฮ็ดอยู่นี่ล่ะ
เป็นแต่ว่าอยู่นี่เขาก็
ตั้งแต่ว่าเฮ็ดนี่
พ้อของเก่าหลายเนาะค่ะ
แม่น นี่คือถืออยู่ในมือนี่แหล้วนี่
แม่นหยังน้อคะนี่โอ๊ยยกให้
อ๋อ
ถ้วยโบราณนี่
เบิ่งแหน่ค่ะ
ถ้วยโบราณนี่นี่
พ้ออยู่ไสคะนี่
พ้ออยู่นี่ล่ะหลังบ้านนี่ล่ะนี่
โอ
อั่นแฟนเลาไปขุด
้
ครับ
จ้ะ
เลาไปขุดเอาอยู่หลังบ้าน บัดนี้เลาสิขุดเฮ็ดเอาวางท่อให้น้ำน่ะออก
อืม
ให้น้ำอาบน้ำเราหยังเรานี่แหละ
จ้ะ
เลาเลยไปขุดบัดนี้ ขุดขึ้นมาจั่งใดบุเห็นมาชิ้นหนึ่งเนี่ย
อื
ก็ว่ามันย่างก็เห็นอยู่คือกันเนาะ
ม เดี๋ยวเบิ่งเลขดูเจ้สูตั้งก้นมีบ่
ของเก่าเพิ่น ก็ว่ามันเห็นอยู่แล้วบางกี้แวบๆขึ้นมาว่ามันยก้ขึ้นมานี่ล่ะ
โอ ตัวใดจ้า
เออ
ก็ว่ามันมี05แล้วบางกี้นี่ก็คือกัน
05
05
แม่นก็เห็น05ถือมาเดะแต่มื้อใดมาก็บ่เบิ่งจักเทื่อ
โอ้ จ้า โอ้บัดนี้
อืม
เออ
อันคนที่มานอนอยู่รีสอร์ทนี่ฝันบ่
ฝัน
ฝันได้เลขได้เบอร์บ่
ฝันดี
เออ
โอ
ฝันดี้ฝันได้ แต่เราบ่พี่สิบ่ซื้อดอก
เออมีแต่เขาซื้อ
มีแต่เพิ่นซื้อก็ถูกอยู่เดะล่ะ
โอ
ถูกตรงเป๊ะอยู่เดะเพิ่นฝัน้ดีเดะ
โอ
ผู้เพิ่นตี้เก่งเก่งแฮ่งเพิ่นเอาเป็นนี่ เราบอกเว้าถูกทุกโตเดะงวดที่ว่ามี8งวดก่อนงวดที่แล้วหั้นน่ะก่อนหน้านู้นน่ะยายเลามานอนฝัน
อืมๆ จ้ะ
เลาก็บอกว่าอิหยังมี58บ่
อืม
58แหน่เลาว่า58 68เลาก็เว้าไปละ48จั่งซี้นะ
อืม อืม
ก็แววแต่48 อันนี้ซื้ออีหลีเดะนี่อันนี้
อืม อืมๆมันออก
นำใส่แต่48
มันออกตัวใดบัดนี้
ว่ามัน58นั่น
โอ
8558
้
8558บ่
ครับ
ลวกงวดเบิ่งใดนั่น
ว่าแต่มานอนนี่สิฝันโลด
ฝันฝัน
คัน FC มานอนเอามานอนฝันเอาก็ได้เดะเนาะเพราะที่อยู่ติดวัด
นอนฝัน
แม่นที่มันติดวัดบ่แม่นอันนั้นรีส้อร์ทมันติดวัดเลย
เลย โอ
บัดนี้หม้องนี้มันสิเป็นเมืองเก่าหั้นนะ
ครับ
สิขลังเลยล่ะ
มันสิเมืองเก่ามันเมืองขลังแต่ก่อนนี่เพิ่นก็สิมีอั่นปู่ปะขาวอิหยังมานั่งสมาธิอยู่นำหมู่เนี่ย
จ้ะ ค่ะ
ครับ
ก็เว้าแต่มันก็สิมีของโบราณขึ้นมาอิหยังเห็นของโบราณหั้นนะ
อื ม
โอ
ค่ะ
ตะกรุดลงไปมันก็สินี่แหละพ่อพวกไหพวกนี้เพิ่น
้
ค่ะบอกพิกัดรีสอร์ทแหน่จ้ะ
ครับ อยู่ที่ไหนครับผม
อัน อยู่ตรงข้ามวัดป่าดงหนองตาลเลยคือเรนโบว์รีสอร์ทหรือสุ
ชื่อว่าจั่งใด
ศรีเวียงตาล
จับ GPS มาได้บ่
จับพี่จะหน้าวัดป่าดงหนองตาลเลย
ดงหนองตาลนี่จังหวัดอะไรครับ
โอ้
อุดรครับ
จังหวัดอุดรนะครับ
จังหวัดอุดร
ครับอุดร
คือวัดเนี่ยดังมาก
อยู่บ้านขมิ้น
อืม
วัดนี่ดังดัง
วัดป่าดงหนองตาลจับ GPS มาเลยใช่ไหมครับ
แม่นครับ แม่นแม่นครับดังหลายวัดนี้ดังคักดังฮอดเมืองนอก
อื ม ค่ะ
ครับ
ครับเพิ่นขึ้นนั่นเทิงขึ้นในอั่นที่แหล่งให้กราบสักการะสายมูเนาะ
อืม
โอ
ค่ะ
้
ขึ้นท็อปนำเพิ่นอยู่เดะวัดเพิ่นก็ได้
ครับ
แต่อยู่หน้าบ้านแต่ศักดิ์สิทธิ์พื้นที่ตรงนี้มันเป็นเมืองเก่า
มาพัก รีสอร์ทได้ หน้าวัดพอดีเนาะ
หน้าวัดจ้ะหน้าวัด
ผู้ใดมานอนก็ฝันได้โชคได้ลาภ
ฝันฝัน
โอ้น่ามานอนเหมือนกันนะ
เอาบ่ล่ะโอปอ
เอ๊ะ
งู
มาลองนอนฝันเบิ่ง
เออ
เออ
ผู้ฝันน่ะ
มานอนลองฝันมันคือจั่งว่าเจ้สูฝันอยู่จ้ะ
นอนฝัน ฝันแต่ตีผู้เราตีไปแล้วให้เพิ่นซื้อเพิ่นก็ถูกของเพิ่นละ
เออ เออจ้ะ
ผู้เพิ่นตีเป็นอันนี้ก็ถูกอยู่งวดหนึ่งฝันเห็น ไปตีอยู่ในวัด อันตอนที่ว่ามันออกอิหยังก็อัน4
ครับ
4 41รึ4หยังก็น้องวดนั้นน่ะมันออกน่ะ
ครับ
41รึ42รึตอนนั้นมันออก ว่ามัน2 เดือนที่แล้วเราฝันเนาะฝันอยู่อันนั้นน่ะฝันเห็นนั่น
อืม
ฝันอยู่นี่ล่ะฝันเห็นพระ
ครับ ครับ
แต่เราก็เลยว่าเอ้าแล้วมีผู้หญิง ฝันเห็นผู้หญิงเราก็ว่ามีผู้หญิงอยู่อั่นสองคนมันสิเป็น44บ่หรือ41หรือ42ทั้งพระทั้งชีว่าซั้น47บ่ว่าซั้น
อืม
แต่ไปบอกอั่นแม่อยู่อั่นวัดในวัด
อืม ครับ
อีพ่อเพิ่นก็เว้าช่วยอยู่เดะล่ะงวดนั้นก็ได้
จ้า
มันก็ออกอีหลีเดะ
โอ้
ตอนนั้นน่ะออกอีหลี มันออกอั่นว่าแม่นหวยออก44นั่นล่ะ
ครับ
ผู้หญิงสองคนเรามาฝันน่ะว่าเห็นผู้หญิงสองคน
ก็เลยถูกซ้ำ
ก็เลยถูก
อ
อืม
อันคนงานถูกตัวคนงานเฮ็ดอั่นก่อสร้างอยู่ในวัด
ืม โอ
ส่วนมากจะบอกเขาใช่ไหมครับ
้
บอกเขาเจ้าของตีบ่ค่อยเก่งบอกเพิ่นบอ
บอกเขา
ค่ะ
กว่าเออคันผู้หญิงก็
ให้เขาไปตีเอา
เออเราก็ว่าเออมันสิมีโตผู้หญิงก็เป็นอั่น4บ่อั่นคันเราอันนี้เป็น7บ่เป็นอิหยังไปจั่งซี้นะ
เออ โอ
ค่ะ
บอกแต่ว่าผู้อั่นเพิ่นเอาเป็นเราก็บอกหลายๆตัวนะ
้ ครับ
จ้า
เว้าลอยๆไปผู้เพิ่นจับเพิ่นก็ถูกจั่งซี้นะยามเราฝันน่ะ
เขาเจ้าตีเอาอือ อืม
เขาเจ้าตีเก่ง
ครับ
อันนี้เราก็ ตีบ่เก่งปานใดดอกแต่พอซื้ออยู่
<chuckles>
อ
ซื้อคือกันหั้นล่ะแต่ว่าหากอั่น
ืม
เออ
เจ้าของเป็นคนอั่นบ่ซื้อดู๋แต่ผู้เพิ่
ครับ
งวด
นซื้อน่ะเพิ่นถูกดู๋
งวดนี้ฝันไปจ้า <chuckles> ตามเอาความฝัน <laughs>
งวดนี้ว่าแม่นฝันเมื่อคืน <laughs> ฝัน
จ้า
ว่าฝันเมื่อคืนนี้
ค่ะ
เมื่อคืนนี่ล่ะก็เลยได้ไปวัดฝันว่าอั่น ได้ไปส่งพระอาจารย์คือจั่งขึ้นรถไฟ
ค่ะ
ครับ
อื
แต่ยามใดฝันเห็นพระอาจารย์เลขก็สิมีออกอายุเพิ่นเนาะ
ม
ครับ
อืม
เจ้าของก็สิตีเป็น7หรือเป็น9จั่งซี้นะเห็นพระอาจารย์นี่
อืมๆอะ อายุเพิ่นเท่าใดจ้ะ
อายุเพิ่นสิเข้า43
43 42ย่าง 43
แม่น40 42ย่าง43บัดนี้
อืม
ผู้ลูกชายเราเราสิตีจั่งใดเพราะผู้ลูกชายเป็นผู้หิ้วของให้เพิ่นไปจั่งซี้นะลูกชายเราอะนะผู้ชายก็นามชายก็เป็น1บ่อิหยังจั่งซี้ไปเดะ
ค่ะ อืม
เราก็ว่าจั่งซี้ผู้ชายนี่
ผู้ชาย ผู้ชายก็เป็น5เป็น6จ้ะ
เออเป็น5ก็บ่แน่เดะอันนี้เราเห็นอยู่นี่ก็ว่า5เดะล่ะ
อืม เนาะ 5เนาะ
ครับ
5เดะล่ะนี่
พระก็เป็นหยังเป็น8บ่โอปอ
อืม
ไม่รู้เลยครับ
พระพุทธรูปเป็น9เอา FC ตีเด้อค่ะ
ครับ
เออก็ต้องตีเอาเพราะว่าก็ตีบ่เก่งแต่ว่าก็ฝันเห็นแล้วก็
เออพระ จ้ะ
อืม
ว่าเพิ่นสิเดินทางว่าซั้นเรา
อ
ครับ
ก็ได้ไปส่ง
ืม
แต่เราน่ะบ่ได้นั่นดอกแต่ว่าสิเป็นลูกชายถือสัมภาระให้เพิ่นหั้นนะ
อืม
คันฝันมานี่ของเพิ่นนี่ก็เคยออกออกเดะ ออกดู๋พร้อมคันเห็นเพิ่นน่ะ
อืม มันสิออกตัวใดคะส่วนมากที่เคยฝันจ้ะ
ส่วนมากน่ะก็นี่แหละมันสิมี4มี5อยู่ประมาณนี้แหละ
มี 4มี5
แม่นมี 4มี 5 ผู้ชาย
4 4 หยัง 4หยังพี่สุตีเบิ่งดู
หึ ก็คันบ่นั่นก็3 กับ8มันก็ตัวเดียวกันเนาะ
จ้ะ จ้ะ
เออ43 48หรือก็50ไปจั่งซี้แหล้ว
43 48
43 48
แต่0นี่น่าสิบ่แม่นดอก
คันฝันเห็นพระแม่นบ่
เพราะว่าแม่นคันฝันเห็นพระก็
อืม
คันบ่นั่นก็สิ ตีไปประมาณน่ะเราก็ลองไปเสี่ยงเบิ่งเพราะว่านาม 4ก็ตัวเราเนาะเราฝันเห็นน่ะที่เราไปมีลูกชายมีพระอาจารย์ก็สิ4
อืม จ้ะ
5ไปซั้นแหล้ว
อืม
เออ แล้วพระอาจารย์ก็คันบ่นั่นก็สิเป็นห้า
อืม
เออแต่อันอยู่นี่ก็เห็นเมื่อกี้นี่ก็5 5 50เด้อ <chuckles>
50เนาะอย่างเนาะอื
อืม
เดี๋ยวเมื่อกี้นี่เป็นเลข50แต่50เราก็บ่แน่เดะ 0กับ 6นี่เราเบิ่งบ่ชัดนี่
ม ฝันเห็นพระ เคยฝันแล้วมันออกตัวใดก็จ้ะ
เคยฝันเห็นพระอาจารย์เนี่ยเลขมันสิมี7 เอ้ามี7นะ7กับ5พระเดะ
เจ็ด ครับ
แล้วบัดนี้เห็นท่านนั้นก็สิออกอายุเลา ก่อนเลาสิย่างเนี่ยเลาสิ40เลาสิ43ไวๆนี่
อืม
43ไวๆนี่ล่ะ เลขมันก็บ่น่าสิ เกินนั้นนะ
743บ่
แม่น แต่เติม5ไปนำก็ดีเดะ
ตัวใด745
อืม
743คือสิ7ไว้หน้าเลยแม่นบ่จ้ะ
แม่น
743 745
อืม
3
อืม
4 5
ครับ
เราก็ลองเบิ่งหั้นล่ะ
ลองตีเบิ่งเนาะ
แม่นถ้าลองตีเบิ่ง
พิกัดอยู่ที่วัดป่าดงหนองตาลนะครับจับ GPS มาได้นะครับ
ใช่ครับ เข้าพิกัดวัดก็สิฮอด
เรนโบว์เรนโบว์รีสอร์ท
แม่นครับคือเขียนป้ายวัด
เป็นรีสอร์ทเอ้า
มีรีสอร์ทเดียวนะครับที่อยู่
มีรีสอร์ทเดียวบ่มีรีสอร์ทใดเลยตรงข้ามหน้าวัดพระพุทธรูปใหญ่เลย
ที่ อืม ครับหรือว่าใครอยากมาทำบุญนะครับสามารถ่มาพักได้นะครับ
แม น แม่นครับ
ราคาเป็นกันเองนะครับผมมีร้านอาหาร
ครับห้องแอร์ มี
ค่ะ
ให้พร้อม
อาหารครับมีอาหาร
ค่ะ
อืม
อาหารไทยอาหารตามสั่งมีกาแฟ
รีสอร์ทเพิ่น
ครับไม่ต้องกลัวอดเลย
มีอาหารเช้าแม่นครับมีส้มตำแซ่บๆบ้านเรานี่ล่ะ
อืม
โอ้มาได้นะครับผม
ครับ
เรนโบว์รีสอร์ทหรือว่าเจสุนะครับผม
ครับ
ก็เป็นแนวทางนะครับเนาะเป็นความฝันของเจสุนะครับ
แนวทางแนวทางแต่ว่าถ้าผู้นอนมาอยากฝันดีก็มา
เออ
อันนี้ก็พิสูจน์อยู่
มานอนแล้วอันคนที่มานี่คือฝันตลอดเลยแม่นบ่ค่ะ
อ่า
แม่นเพิ่นจะฝันตลอด แม่มาก็นอนนี่แต่ละเที่ยวเพราะว่าแม่อยู่อีกบ้านหนึ่งเพิ่นก็จะฝันตลอด
อืม
ครับ
อืมเนาะ
อืม เอองวดหนึ่งบางกี้แม่
โอ้
เออ
อืม